Yeah, yeah, yeah. Uh, I'm the other bitch, ay, ay. I cannot fuck you bitch, ay. Uh. เห็นพวกมึงก็ act act กันอยู่ในเฟซอ่ะทำไมกูทำ act แล้วพวกมึงก็จะ try to hate อะแล้วถ้ามึงอยู่ตรงนี้อ่ะมึงจะ face to face อ่ะแล้วถ้ามึงอยู่ตรงนู้นไอ้สัตว์แม่งมึงอยากจะ raise ไปไอ้เหี้ย And I get the money อ่ะเหมือนกับมอริชีอ่ะถ้ามึงอยากจะทำแบบกูมึงพวกกูอยู่ตรงนี้อะผมเข้าโค้ดเฟนแต่ไอ้สัตว์เราไม่ได้เสียยากูหาได้แต่เย็ดแม่กูไม่ได้เพีย get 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 กูก็เข้าใจอยู่อะเช็คเช็คเช็คเสียงมันเข้าไม่อยู่ แล้วกูทำหีเมียมึงพังมึงต้องไปอู่กลับไปเช็คห้องมึงที่รังสิตมึงจะรู้ว่าใครขู่แม่น
มึงคงช็อกอะช็อกอะกูมีทั้งกระดานมึงมีแค่ช็อกอะช็อกอะเขาบอกว่าคนสกลนั้นอีแต่ dog อะ dog อะจับหมามาทำไส้กรอกแล้วส่งอะออกอะออกอะฝรั่งเขาถึงกับงงเขาถึงกับช็อกอะโคตรโหดโคตรอันตรายเงินมึงอยู่กับที่ แต่ว่าเงินกูแม่ง multiply ครอบครัวมึงเหลือแต่พี่ เพราะว่าตอนนี้พ่อแม่มึงตายกูไม่เคยเรียกว่าพี่ โดยเฉพาะคนที่ชื่อว่าทรายมึงอย่าหวังเบอร์ไว้ถ้าเกิดตำบลมึงเอาไม่รอดอะแรปกากๆแบบนี้แนะนำให้กลับบ้านแล้วไปขายกล้วยทอดอะอีแม่มึงยังไม่คิดทอด เธอจับที่กระโปรงแล้วก็ทอด คนมึงแม่งก็ไม่เคยตอดแม่งไม่รู้ว่า oh my god
Rockin' fresh gold chain, got me icy, but I ain't tryna hit them hoes from I G. Hit the club on the twenty-four, no I D. Freestyling and my words stuck like IKEA. First I fuck them bitches, and also them snitches, they be faking their ass out. All they know is TikTok, Kobe Bryant influence. All I know is get the bucket, five, five and fourteen pound. The bag is in my pocket.
Yeah, yeah, hip hop, yeah เกียนเกียน yeah พวกกูไม่เกียนแต่ฮิปฮอปเกียน yeah flip flop, yeah flip flop, yeah พวกกูไม่ล็อก yeah พวกกูฮิปฮอป yeah hip hop, yeah เกียนเกียนอ่ะ hip hop, yeah เกียนเกียน yeah พวกกูไม่แกงพวกกูฮิปฮอป yeah พวกกูไม่แกง yeah พวกกูเกียน yeah
Yeah บักห่าขัวกูด่ามึงเป็นภาษาอีสาน ที่เป้ากูบ่ได้เพราะขวยกูมีน้ำเชื่อกูอยู่สกลนครบ่อยู่สารคาม ได้ขี้งัวทุกๆเช้าจนขาดสารอาหาร มึงเป็นหยังบักห่านี่ กูสิตบหัวแตกคนอีสานให้ผัวฝรั่งแล้วก็เกาะผัวแดกเชื่อกูอยู่สวรรค์แต่กูตบทั้งสกลเห็นมึงออกข่าวไอ้เหี้ยกูเก็บศพมัธยมไอ้สัตว์กูร้องเพลงให้มึงเลยนี่ธรณีกันแสงมึงเปรี้ยวมากไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงกลับไปเรียนทำแหนมไอ้เหี้ยไอ้สัตว์นี่แม่งโคตรวอนหาตีนต้นข้าวแล้วมันกิดทำควยอะไรทำไมไม่แลภาษาจีนไอ้เหี้ย